ความรักหรือความผิด ชายหนุ่มปีนประชิด อารีอานา กรานเด ถูกตั้งข้อหาคดีที่ท้าทายเส้นขอบของกฎหมายและจริยธรรม ใครคงจะลืมได้เหตุการณ์ที่น่าตกใจเมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งกระโดดข้ามรั้วบุกเข้าประชิดตัว อารีอานา กรานเด นักร้องสาวคนดังระหว่างการฉายรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์ เรื่อง Wicked ที่สิงคโปร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคดีนี้ ไม่ได้เพียงแต่เป็นเรื่องราวของความรักที่เกินขอบแต่ยังเป็นประเด็นที่ท้าทายเส้นขอบของกฎหมาย และจริยธรรมอย่างลึกซึ้ง แต่ที่น่าสนใจคือชายหนุ่มคนนี้จอห์นสัน เหวินชาวออสเตรเลียอายุ ยี่สิบหก ปีไม่ได้เป็นแฟนคลับทั่วไป เขาเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ด้วยชื่อปัจามา แมนเขาเคยถ่ายคลิปขณะพุ่งเข้าหาดาราคนดังหลายคน เช่น เคที แพร์รี และเดอะ วีกเอนด์แสดงให้เห็นว่า เขามีแผนและเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ครั้งนี้เขาต้องเผชิญกับผลที่รุนแรง คดีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเดิมทีเขาถูกตั้งข้อหาภายใต้มาตรา สองร้อยเก้าสิบ เอ ของประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งมีโทษปรับสูงสุด สองพัน ดอลลาร์สิงคโปร์แต่หลังจากศาลพักการพิจารณาอัยการได้แก้ไขข้อหาเป็นมาตรา สองร้อยเก้าสิบ บี ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด สาม เดือน หรือปรับสูงสุด สองพัน ดอลลาร์สิงคโปร์หรือทั้งจำทั้งปรับทำให้เขาอาจต้องเผชิญกับโทษจำคุกจริงๆ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปวิดีโอของเหตุการณ์นี้ ไม่ได้แสดงเพียงแค่การกระทำของเขาแต่ยังเปิดเผยความสับสนในระหว่างความรัก และการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลซินเทีย เอริโวที่รีบเข้ามาแยกเขาออกจากอารีอานาแสดงให้เห็นถึงความกลัวและความไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นี้ คำถามที่น่าสนใจคือความรักหรือความผิด การกระทำของเขาเป็นการแสดงความรักที่เกินขอบหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล คุณคิดยังไง ขอให้แสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ล่างเลย ในศาลวันศุกร์ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเหวินปรากฏตัวผ่านวิดีโอลิงก์จากห้องขัง โดยไม่มีทนายความและแจ้งต่อศาลว่า เขาจะให้การรับสารภาพศาลอนุญาตให้เขาประกันตัวด้วยวงเงิน สองพัน ดอลลาร์สิงคโปร์แต่เขาไม่สามารถหาผู้ประกันตัวที่เป็นชาวสิงคโปร์ได้ทำให้ผู้พิพากษาเสนอให้เขาประกันตัวโดยมีหลักประกันแทน Personal Bond โดยเงื่อนไขว่าเขาจะต้องมอบเอกสารการเดินทางและพร้อมสำหรับการสอบสวน หรือมาศาลเมื่อถูกเรียกตัว สุดท้ายคดีนี้จะมีการไต่สวนอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการทดสอบทั้งระบบยุติธรรมและจริยธรรมของสังคมเราคุณคิดว่าควรมีการลงโทษเขาอย่างรุนแรงหรือไม่ ขอให้แสดงความคิดเห็นมาเลย